สวัสดีพี่น้อง FC เช่นเคยพี่น้องจ๋า พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่น้องพี่ใจจะพามาสรุป4นอยของวันที่10กันนะคะพี่น้องจ๋า โอเคเราไปสรุปกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะพี่น้อง สำหรับเฉพาะกิจนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับเฉพาะกิจเนาะผลที่ออก3 4 7 2 4นะคะ47พี่ใจไปอยู่แต่ใน ชุดรวมเนาะนี่จับคู่อันนี้นะพี่น้องใช้จับคู่2ตัว3ตัวนะ3 4 7นะคะ3ไม่มีมีแต่4 7เลขท้าย2ตัว ได้4 7ชุดรวมนะคะพี่น้องแล้วก็2 4 4 2 2 4 4 2พี่ใจจะจับให้ดูอย่างนี้นะแล้วก็มาอยู่ตรงนี้พี่ใจจับให้นะพี่น้อง4 2 2 4เข้าตัวกลับนะ ต่อไปรอบพิเศษค่ะนอยพิเศษเนาะ นอยพิเศษผลที่ออก7 6 4 5 8นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ7 7 6 4นี่นะ7 6แล้วก็มาที่4นะคะ3ตัวเนาะ3ตัวแตกอีกแล้วพี่น้อง3ตัวแตกใน ชุดจับคู่เด่นนะ ชุดจับคู่เด่นพี่ใจพูดอยู่แล้วจับคู่2ตัว3ตัว ในนี้เลขแค่6ตัวนะคะ มา3ตัวเลยนะคะ7 6 4 3ตัวแล้วก็มาวิ่งรูด6แล้วก็มา6 4ปังปุริเย่ไหมพี่น้อง สำหรับ2ตัวล่าง58จ้ะ58 58มานะคะมาวิ่งรูด5อันนี้2เด้งเลยแล้วก็ได้ตัวเจาะด้วยนะ แต่ว่า5ตรงนี้ไม่มี8ก็ได้5นะคะอยู่ที่เด่น5เนาะ มาตรงกันกับ แยกเด่นวิ่งรูดนะคะฝั่งนี้นะ ต่อไปนอยปกติจ้ะนอยปกติผลที่ออก3 9 1 9 7นะคะ91พี่น้องจ๋ามี9ตัวจับคู่เนาะถ้าใครใช้9ก็จะเป็นตัวนี้91ตัวนี้นะ วันนี้พี่ใจไม่ได้เขียนตัวอย่างให้ดู นะคะ ก็เข้าวิ่งรูดที่7นะคะไปจับคู่กับ97เนาะ ถ้าเนี่ย97จะเป็นตัวนี้แต่ข้างบนมีนะพี่น้อง ข้างบนมี97นะคะ ข้างบนมี97นะแล้วก็91แต่ว่าไม่ได้วิ่งรูด7เนาะพี่ใจจะไม่ยึดตรงนี้แล้วกัน นะคะ ต่อไปนอย VIP นอย VIP ผลที่ออก06561นะคะ65มีไหม65มาที่56 65จะอยู่ในชุดนี้ด้วยนะคะ65เข้าที่56เนาะอันนี้ในชุดรวมนะอันนี้ชุดรวม ก็มาที่วิ่งรูด1ไปจับคู่กับ61พี่น้องจ๋า ไปจับคู่กับ61นะ ก็เด่นที่6เหมือนกัน สำหรับวันนี้ รอบเจาะ รูดหลุดนะคะหลุดเฉพาะรอบเฉพาะกิจเนาะส่วนมากเฉพาะกิจบางท่านก็ไม่เล่นนะคะแต่สำหรับ3นอย3รอยนี่เด้งอีกแล้วนะคะแล้วก็เข้า3ตัวนะคะพี่น้องเข้า3ตัวเลย นะในรอบพิเศษ นะคะพี่น้องจ๋าโอเคเราก็ไปต่อกันเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ต้องฟังให้จบนะคะไม่ใช่เป็นคลิปเก่านะเราต้องสรุปก่อนเนาะ ก่อนจะไปต่อวันที่11นะคะพี่น้องวันที่11เนาะ พี่จะให้ดูให้วันที่11ก่อนชัดๆเนาะเราก็มาฟังคำเตือนทาง กฎของพี่ยูเขานะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม พี่น้องจ๋ามาต่อกันเลยเนาะเพื่อความรวดเร็วนะคะ กล้องพี่ใจก็จะใกล้ไปไหม อันนี้ก็จะตกซะ นะคะสำหรับวันนี้พี่ใจให้เด่นที่6 7 8นะคะส่วนตัวจับคู่สำคัญเหมือนกันพี่ใจให้4ตัวเนาะใช้จับคู่2ตัว3ตัวนะถ้าใครไม่ชอบที่พี่ใจจับให้ก็สามารถหยิบจับเองได้นะคะแต่พี่ใจก็มาหยิบวางไว้ให้แล้วเนาะวันนี้พี่ใจก็จะทำตัวอย่างอันนี้เหมือนกัน6กับ9เนาะถ้าใครชอบ9นะคะเพราะว่ามันมีอยู่ในนี้ก็จะเป็นถ้าเอา60ก็ต้องเอา90ไปด้วยอย่างเงี้ย61ก็ต้องเอา91อย่างพี่ใจวางไว้ให้อย่างนี้นะ7ก็เหมือนกันจ้ะพี่น้องจ๋าแต่พี่ใจก็จับคู่ให้ในนี้ บางท่านบอกว่าช่องอื่นเขาน้อยตัว มันแล้วแต่เทคนิคของใครนะพี่น้องเด้อแล้วแต่เทคนิคของไผของมันเด้อพี่จองสิไปเลียนแบบกันกับบ่ได้สูตรก็คือกันจ้ะสูตรก็ของไผของมันเนาะ แต่ว่าพี่ใจบ่ห้ามดอกผู้ใดสิเอาไปเป็นตัวอย่างก็เอาไปนะพี่น้อง นะพี่น้องจ๋าสำหรับ8เนาะพี่ใจก็จะวางเป็นแบบนี้นะคะ8กับ3นะจะยกตัวอย่างว่า ถ้าเอา80ก็ต้องเอา30เพราะเขาเคยมาประจำโอ้ยเนาะพี่น้อง เนาะอย่างนี้นะพี่น้องจ๋าแล้วก็ไปอย่างนี้ตลอดนะ81ก็คือ31 82ก็คือ32ถ้าใครชอบ3เนาะ สำหรับเจาะเด่นแยก แต่ละรอบนะคะพี่ใจจะพูดประจำแล้วก็เขียนให้ทุกคลิปนะ เน้นรูดเพราะว่าบางทีถ้าเด่นมาเราเจาะไม่ถูกเราเจาะไม่ตรงเราเสียดาย นะคะสำหรับรูดก็จะเข้าประจำนะพี่น้องวันนี้พี่ใจวางสูตร1ให้ด้วยนะคะอันนี้สูตร1สูตร2นะสูตร1สูตร2ดูว่ามันตรงกันไหม มันจะมีตรงกันไหมคะพี่น้องจ๋าอย่างตัวนี้ตัวแทนของเนี่ยก็จะมี2เนาะ นะคะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใครชอบตัวใดก็หยิบจับไปในนี้ก็สามารถจับเป็น2ตัว3ตัวได้นะคะแต่ละรอบตัวเด่นเอามาจับเป็นคู่ได้หรือก็ไปเปรียบเทียบกับตัวที่พี่ใจเจาะให้นะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปพิจารณาเนาะพี่น้องถ้าบ่มักกะผ่านเด้อจ้ะถ้าบ่มักกะผ่านนะคะพี่น้องจ๋ามันเป็นเพียงตัวเลขในการคำนวณเท่านั้นไม่ สนับสนุนการพนันเด้อพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะปังปังปุริเย่เหมือนทุกวันเนาะขอบคุณค่ะ